สวัสดีครับท่านผู้ชม เบิดสุผู้สุคน ช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้อง มาพี่น้อง มื้อนี้บ่าวทองสิพาไปลงไปชมรถไฟใต้ดินเนาะพี่น้อง MRT ไปพี่น้องเอ้ย นี่ สถานีพหลโยธินพี่น้อง ไปชมนำกัน นี่พี่น้อง ทางลง โอ้โห เขาให้เลือกให้เอาลงเลยพี่น้อง มันสิมีทางย่าง แล้วก็มีบันไดเลื่อนพี่น้อง แต่ว่าบ่าวทองสิเลือกบันไดเลื่อนพี่น้องเอ้ย โอ้โห พี่น้อง ลองเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดพี่น้อง บ่เคยมาจักเทื่อ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะทุกคน สิลองลงไปชมเบิ่งอยู่ข้างล่างว่าเมืองใต้ดินเป็นจั่งใด โอ้โห พี่น้องเอ้ย ยังมีเมืองใต้ดินอีกเมืองหนึ่งซ่อนไว้อยู่ข้างล่างพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง ป๊าด ทุกคน มีทางเข้าพี่น้อง ขออนุญาตด้วยนะครับ ป๊าดโธ่พี่น้อง อันนี้อยู่เมืองใต้ดินเด้ทุกคน บ่น่าเชื่อเลยว่าสิมีแบบนี้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยทุกคน ที่บ่าวทองลงมาใต้ชั้นใต้ดินพี่น้อง มันเป็นเมืองใต้ดินเด้นี่ทุกคน ป๊าดโธ่ อลังการมากๆ เลย ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวทองสิพาไปชมไปเบิ่งนำกัน แต่ว่าบ่าวทองก็บ่เคยมาจักเทื่อเด้ทุกคน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเด้ ไป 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 โอ้โห พี่น้องเอ้ย อันนี้คือเมืองใต้ดินนะพี่น้อง เมืองใต้ดิน เมืองอีกเมืองหนึ่งเด้ทุกคน อื้อหือ ป๊าดโธ่พี่น้อง นี่เส้นนี้ก็แม่นอีกเส้นหนึ่งนะพี่น้อง อันนี้น่าจะไปห้าแยกลาดพร้าวพี่น้อง ไปทางนี้ ไปทะลุสวนเสด็จย่าพี่น้อง ไป วันนี้ก็จะพาไปลงเบิ่งไปข้างล่างอีกพี่น้อง โอ้โห คนก็หลายหลายทุกคนเลย ป๊าดโธ่ เมืองใต้ดินพี่น้อง อื้อหือ เบิ่งติพี่น้องเอ้ย เขาซื้อตั๋วซื้อปี้กัน เป็นแถวเป็นระเบียบทุกคน อันนั้นก็คือทางออก อันนี้คือทางเข้าพี่น้อง ซื้อตั๋วทางออกทางเข้าทางนี้พี่น้อง แต่ว่าบ่าวทองก็สิบ่ได้ไปเนาะพี่น้อง บ่าวทองก็สิขึ้นออกไปข้างบนต่อพี่น้อง ไป โอ้โห พี่น้องเอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น บ่น่าเชื่อว่าพหลโยธินมันสิมีเมืองใต้ดินเนาะพี่น้อง สุดยอดอีหลี ว้าว ไปพี่น้องไป ย่างไปทางนี้อีกก็แล้วกันพี่น้อง โอ้โห ไป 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 ไปทางนี้พี่น้อง ไปทางนี้ ไปทางนี้ อยู่ข้างล่างก็สิมี อยู่เมืองใต้ดินก็สิมีแบบเหมือนอยู่ข้างบนเด้พี่น้อง ความลึกน่าจะประมาณ 30 เมตรเด้ทุกคน พุ้นนะ ร้านค้า โอ้ย เต็มไปเบิดเลยพี่น้อง ป๊าดโธ่ สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย ไป เฮาย่างไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่งเรื่อยๆ ก็แล้วกันพี่น้อง เมืองใต้ดิน ก็บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นพี่น้อง ป๊าดโธ่ พุ้นนะพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง เอาพามาเบิ่งมาชมนำกัน เอาเดินไปหน้าต่อ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย โอ้โห พุ้นนะ อันนี้น่าจะเป็นก้อนเมฆเด้ทุกคน ลักษณะคล้ายๆ กับก้อนเมฆ โอ้โห อันนี้เป็นคนพี่น้อง แต่ว่าหัวมันคือเป็นจั่งซี้วะ ป๊าดโธ่พี่น้อง พุ้น อื้อหือ สวยงามอลังการมากๆ ทุกคน นี่ๆๆๆ อันนี้คืออีหยังวะทุกคน คืออีหยังวะนี่ คืออีหยังวะเนี่ย ป๊าดโธ่ งามหลายทุกคน โอ้โห พี่น้องเอ้ย ไปทางใดก็ได้ ทะลุปลอดโปร่งเบิดพี่น้อง นี่ออกทางนี้ก็ได้พี่น้อง ทางออกทางนี้ก็มี ทางนี้ทางขึ้นทางลงก็มีพี่น้อง โอ้โห สุดยอดอีหลีทุกคน พุ้นนะ อันนี้ก็ทางลงอีกได้ทุกคน พุ้นนะ รูปวาดพี่น้อง ป๊าดโธ่ นี่ตรงนี้ก็ทางลงอีกชั้นหนึ่งนะทุกคน ขนาดอันนี้อยู่ชั้น 2 นะ พู้นชั้น 3 อยู่ข้างล่างพี่น้อง โอ้โห สุดยอดอีหลีทุกคน เขาเฮ็ดได้จั่งใดวะ นี่อยู่ใต้ดินเด้พี่น้อง อยู่ใต้ดินนะนี่ เลิกประมาณ 30 เมตรนะพี่น้อง เขาเฮ็ดได้จั่งใดวะนี่ อันนี้คือเมืองอีกเมืองหนึ่งเลยทุกคน เมืองใต้ดิน พหลโยธินพี่น้อง โอ้โห สุดยอด นี่พี่น้อง เบิ่งแม้ทุกคน นี่น่าจะคล้ายๆ อยู่แบบ อยู่ดาวอังคารนะทุกคน โอ้โห อันนี้เป็นจรวดทุกคน เห็นปะ เป็นหุ่นตัวนี้ โอ้โห สุดก็ขึ้นดาวอังคารพี่น้องเอ้ย ยานอวกาศ พุ้นนะ โอ้ย พี่น้อง ก็เฮ็ดจำลองคืออีหลีพี่น้อง พุ้นนะ พุ้นนะ สุดยอด อ๋อ โถ พุ้นนะพี่น้อง รูปวาด นี่พี่น้อง ป๊าดโถ อันนี้คืออยู่ยานอวกาศเด้อพี่น้อง นี่มนุษย์ต่างดาวพี่น้อง มนุษย์นอกโลก โอ้โห พี่น้อง สุดยอดอีหลี ไป ตามบ่าวทองไปอีกพี่น้อง ไปชมไปเบิ่งนำกัน มีร้านกาแฟ มีน้ำหอม มีอิหยังทุกอย่างพี่น้องเอ้ย มีทุกอย่างเลย ป๊าดโธ่พี่น้อง บ่าวทองบ่เชื่อเลยว่ามันสิมีแบบนี้เนาะ พหลโยธิน มันสิมีเมืองใต้ดินซ่อนอยู่ บ่าวทองก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้อง เทื่อนี้ก็เป็นเทื่อทำอิดครั้งแรกเนาะพี่น้อง ไปพี่น้อง บัดนี้บ่าวทองก็สิออกแล้วพี่น้องเอ้ย สิขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าทางนี้น่าจะออกทางเซ็นทรัลพี่น้อง เพราะว่าตอนบ่าวทองเข้ามา บ่าวทองเข้ามาอยู่ยูเนียนมอลล์ทุกคน วันนี้ก็สิออกทางเซ็นทรัล เซ็นทรัลเวิลด์ลาดพร้าว ออกทางสวนเสด็จย่าพุ้นแหละพี่น้อง โอ้โห เบิ่งยิ่งใหญ่อลังการมากพี่น้อง อันนี้อยู่ชั้นใต้ดินเด้ บ่น่าเชื่อว่าเขาเฮ็ดได้จั่งใดทุกคน ป๊าดโธ่ สุดยอดอีหลี ว้าว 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 บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้ทุกคน ถ้าบ่มาก็บ่ฮู้เด้ บ่มาก็บ่เห็น สิ่งที่เขาเฮ็ด สิ่งที่เขาสร้างพี่น้องเอ้ย นี่แหละเขาเอิ้นว่าประเทศที่พัฒนา มีทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย แหม มันสิมีบันไดเลื่อนนำเด้ทุกคน บันไดเลื่อน แล้วก็สิมีบันไดธรรมดาให้เราเลือกขึ้น ถ้าอยากย่างเราก็ย่างทางซ้ายมือ ถ้าจะเลือกบันไดเลื่อนก็ต้องขึ้นบันไดเลื่อนพี่น้อง แต่บ่าวทองสิขึ้นบันไดเลื่อนเอา นี่พี่น้อง สุดยอดบ่ 30 กว่าเมตรนี่ทุกคน อยู่เมืองใต้ดิน อีกเมืองหนึ่งพี่น้อง บ่เคยพ้อ บ่เคยเห็น สุดยอดอีหลี ว้าวโธ่พี่น้อง นี่ MRT พหลโยธิน ตอนนี้บ่าวทองก็ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วพี่น้อง อันนี้คือสวนเสด็จย่าเด้ทุกคน บรรยากาศดีขนาด ร่มรื่นขนาดพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ สุดยอดอีหลี นี่พี่น้อง นี่คือสวนเสด็จย่าพี่น้อง อยู่ห้าแยกลาดพร้าว เมืองใต้ดินพี่น้อง พหลโยธิน บ่คิดบ่ฝันบ่นึกเลยว่าสิมีเมืองใต้ดินอีกเมืองหนึ่งซ่อนอยู่ข้างล่างทุกคน เอ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้แหละ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองเลยเด้อ ที่สำคัญเนาะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ แจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ